แตก ชึบ ตายไหม ทีเดียวชึบ เฮ้ยโหดเกินโหดเกินรัวๆนะ โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ไม่มีมุกเปิดคลิปเหมือนเดิม ก็ในวันนี้ผมก็จะใช้ เดี๋ยวนะ นี่มันผลระเบิดผลที่ดีที่สุดในเกม เอาไปเก็บดีกว่า ผมไม่มีนะคุณผู้ชมผลระเบิดนี่ <laughs> ใส่เข้าไปเลย ก็ในวันนี้ผมก็จะใช้นี่นะคุณผู้ชม Dragon Trident นะ มันก็จะเป็นรูปร่างคล้ายๆสามง่ามหรือว่าตีศูนย์วะนั่นแหละ ก็จริงๆอาวุธนี้เป็นอาวุธที่ไม่ค่อยมีคนใช้นะคุณผู้ชม คือเจอคนเล่นอาวุธนี้น้อยมากนะ หรือไม่เจอเลยนะ คือผมยังไม่เจอนะช่วงนี้ แต่จริงๆมันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างโหดนะคุณผู้ชม ก็ถ้าเล่นเป็นนะ ก็ในวันนี้ผมก็จะมาใช้คู่กับ sharkman คาราเต้นะคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืม จิ้มไลค์จิ้ม subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะรอดหรือจะไม่รอดนะคุณผู้ชม เปลี่ยนของแป๊บสลับช่องชึบโอเค นี่นะคุณผู้ชมเซิร์ฟนี้เป็นเดี๋ยวนะนี่มันซัสสไปเดอร์แมนซัสโอ้ ค่าหัว 14M แต่เดี๋ยวนะนี่มันเซิร์ฟไทยนี่หว่าแล้วเขาทะเลาะอะไรกันวะเนี่ย อุ๊ย ชึบ อะไรอ่ะอย่าบอกนะเขาจะมายุ่งอีกแล้วอ่ะ เอ้า1-1อยู่นะ คือเจอเยอะมากเลยนะพวกยุ่งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้สังคมบอกฟุต ชอบยุ่งเหรอจะตายไปดิ <laughs> ผมก็จะตายนะ คนนี้ค่าหัว 14.6 เลยนะคุณผู้ชมสไปเดอร์แมนซัสนะคนนี้ ผมจะรอดไหมวะเนี่ย แตก สวยได้มา 15,000 นะชอบยุ่งเหรอ <laughs> ชอบยุ่งก็ตายไปดิเนี่ยนะคุณผู้ชมคนนี้นะสไปเดอร์แมนสุด very sus นะคุณผู้ชม เฮ้ยออกเซิร์ฟไปเลยโอ้โห <laughs> รับแรงกดดันไม่ไหวคุณผู้ชมเรียกว่าเขาถึงกับออกเซิร์ฟไปเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะเดี๋ยวผมรอพวกเขาสู้กันเสร็จก่อนดีกว่านะ มีคนออกจาก safe zone อย่างนี้ต้องตามนะคุณผู้ชม ไม่ตามไม่ได้ เฮ้ยจะบอกให้จะกลับ safe zone อะ ไม่ให้กลับง่ายๆหรอกนะ ชึบโอเค combo โหดจริงๆนะคุณผู้ชมสำหรับ combo one shot นะ มีใครจะสู้อีกไหมเดี๋ยวนะเอ้ยคนนี้สู้คนนี้ก็ได้ ตายไหมทีเดียวชึบ เฮ้ยโหดเกินโหดเกินรัวๆนะคุณผู้ชมอาวุธ Dragon Trident นี่โคตรโหดเลยนะเนี่ย เฮ้ยได้เลยอยากสู้อีกรอบหรือเปล่า โหดจริงนะเนี่ยคุณผู้ชมอาวุธนี้เอ้ยใคร อ่ะไม่เปิด PVP เหรออ่ะเอ้าอะไรวะ <laughs> สู้คนนี้ดีกว่าจะไปไหนเหรอ เฮ้ย โดนไหมโดนอยู่แต่ว่าเกือบตายนะคุณผู้ชม เซเบอร์ใช้ดาบแชงคูซะด้วย เฮ้ย เกือบตายแล้วคนนี้เจ็บหนักมากอะไรวะจะบอกนะจะกระโดดหนีไปอ่ะผมว่าต้องใช่แน่ๆเลยวะ เอ้า เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห โอ้นั่นไงผมว่าแล้วคุณผู้ชม แล้วเขาก็ได้ทำการไปไหนก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมได้ทำการหนีไปแล้ว <laughs> รับไม่ได้แล้ว เฮ้ยคุณผู้ชมนี่มันตัวประหลาดนี่หว่าโอ้โหหน้าตาเบบี้ <laughs> โอ้โห skin นี่โคตรน่ากลัวเลยนะคุณผู้ชม มา ออกจาก safe มาสู้กันไหม ไม่มีใครมาเลยเหรอ โอเคแล้วตัวประหลาดก็ตายนะคุณผู้ชมจังหวะนี้แหละจังหวะทีเผลอ ชึบ <laughs> เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมที่จะพิมพ์บรานะคุณผู้ชม เฮ้ยตัวประหลาดนี่มันตัวประหลาด โอ้ไม่เป็นไร อุ้ย โอ้โดนดูด ชึบ เกือบตายแล้วคนนี้ แตกไหมโอเคได้มา 10,000 นะคุณผู้ชม หน้าตาสุดอีพิกจริงๆคนนี้ มาโอ้อีกรอบแก้มือนะคุณผู้ชม
โอเค
skin โคตร epic เลยว่ะคนนี้ อุ้ยหลบได้เฉย sense แรงมาก โอ้ยไม่โดน โอ้ระยะไม่ถึงเมื่อกี้ อุ้ย ตายไหมเนี่ยผมโอเคไม่ตาย เรียบร้อยนะคุณผู้ชมคิวที่2แล้ว <laughs> ออกมาอีกสักรอบได้ไหมค่าหัวเอ้ย 11.9 นี่หว่าคุณผู้ชมโอ้ได้เลยออกมาอีกรอบนึง เออ <laughs> ต่างคนต่างใช้คาบูชะโอ้โห โอ้ย โดนดูด ลาก่อนชึบ 3/3 เลยนะคุณผู้ชม มีใครมาอีกไหมเอ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะ <laughs> เฮ้ยมัน 3/3 แล้วยังจะสู้อีกเหรอ โอเคนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาสู้กับเขาอีกรอบก็ได้นะ ถึงไม่ได้ค่าหัวก็ไม่เป็นไร โอ้ย เฮ้ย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  อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะใคร อะไรกันครับเนี่ย แล้วมาตอนนี้เนี่ยนะ เอ้าอะไรของเขาวะเนี่ย เฮ้ยผมว่าผมฆ่าคนนี้ก็ได้วะจริงๆนะเพราะอยากได้ค่าหัวพอดีโอ้ เขากำลังตีบอสอยู่เลยนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมฆ่าคนที่ใช้โยรุขาวดำเมื่อกี้ก่อนดีกว่า แตกไหมโอเคคุณผู้ชมได้มาอีก 9,000 นะ อุ๊ย <laughs> พอแล้วคนนี้พอแล้วไม่สู้แล้ว 3/3 แล้วเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะเขากำลังตีบอสเดี๋ยวผมตีบอสด้วยดีกว่า ตายไหมโอ้โหเกือบตายแล้วผลพระ ชึบ เรียบร้อยนะคุณผู้ชมคลิปนี้นี่ฆ่าได้รัวๆนะเนี่ย Dragon Trident มันโหดจริงๆ <laughs> จะฆ่าผมไม่ได้ใช่ไหมคนนี้ โอเค <laughs> ยอมตายก็ได้ฆ่ามาเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าผมตายผมจะเสียค่าหัวให้ผลพระปะน่าจะไม่นะ ฆ่าเลยอ่ะฆ่าเลย3/3แล้ว <laughs> เอาไปสู้แล้วเหรอ PVP อยาก PVP ได้เลยอยาก PVP อุ้ยเคนหายเฉย ยังไง จะฆ่าได้ไหมจะฆ่าได้ไหม ชึบโอ้ไม่ได้ เรียบร้อยนะคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคุณผู้ชม <laughs> ยังไม่จบอีกแล้วว่าคนนี้เนี่ยโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย